ตัวผู้ จะอร่อยไม่เท่าตัวแม่นะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าจิกุ่งนะครับ พาทุกท่านไปก้านจิกุ่งกันนะครับ จิกุ่งก็คือจิ้งหรีดครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ผมโดดซิกแซก คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแทงจิ้งหรีดกันนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ครับคอนเทนต์จิ้งหรีดได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตามเสียงไปครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผมเจอแล้วครับ เอาไม่ทันครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ ทันครับตัวนี้ได้ครับ นี่ครับระวังหนามที่ขาจิ้งหรีดปักด้วยนะครับ โอ้ระวังกัดด้วยนะครับโอ้ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้ไส้แตกครับ เอือ โอ้โหได้แต่ขาครับท่านผู้ชม เนี่ยผมมาเจอ จิ้งหรีดตัวแม่ครับ หาทางหารูไม่เจอครับตัวนี้ครับ นี่ครับผมมาเจอที่ดักจิ้งหรีด ของใครก็ไม่รู้นะครับ แบบนี้เขาจะดักตอนกลางวันกันนะครับ แต่ที่ผมทำนี้ มาส่องไฟแล้วเอาเสียมมา กั้นไม่ให้จิ้งหรีดเข้ารูนะครับ นี่ โอ้สุดยอดครับทุกคนผู้ชม จิ้งหรีดร้องเต็มเลยครับ นี่ครับจิ้งหรีดตัวแม่ครับ นี่ครับจิ้งหรีด ตัวผู้ครับผม นี่ครับ เราจะเอาเสียมมา ปิดปากรูไว้แบบนี้เลยนะครับ จิ้งหรีดก็เจอทางตันครับออกไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับ ตัวผู้ จะอร่อยไม่เท่าตัวแม่นะครับตัวแม่จะมันกว่าครับผม ที่ตัวที่เดินออกมานะครับ มันจะออกมาหาตัวผู้นี่นะครับ ตัวผู้จะร้อง ร้องเสียงให้ตัวแม่ออกมาหาครับ เจ๋งนะครับตัวผู้นะครับ อีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับขวดที่ผมทำผมจะปาดให้เป็นขีดแบบนี้ครับแล้วกด กดลงแล้วก็นำจิกุจิ้งหรีดนะครับ ใส่เข้ารูนี่ครับ บ้านผมเขาเรียกว่าจิกุ่งนะครับ เรียบร้อยครับตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับผม ตอนนี้จิ้งหรีดของผมได้ครบตามจำนวนแล้วครับ จำนวน และสุดท้ายนี้ผมโดดซิกแซกก็ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ